มงคลชัดฟิล์ม ภูมิใจเสนอ The เบสไวน์ หนึ่ง โอ้ดูสนุกจัง เฮ้อ ไปอ่านหนังสือ ครับ และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณกดคีย์บอร์ดผิด โอ้วันนี้อากาศแจ่มใสยังเลยมาเล่นคีย์บอร์ดเนาะ เออ เอากดเปิดสิ มาแล้วลดเสียงนิดนึง อ่ะมาเล่นเพลงอะไรกันเลย อ้ายผิดอีกแล้ว และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณเดินสะดุดขาเก้าอี้ โอ้วันนี้แดดร้อนจังเลยยาละ เรามาดูภาพช้ากันนะครับ อุ้ยเจ็บเจ็บอ้าย และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณกำลังหลับอยู่ และมีคนเรียกคุณ เฮ้ย อืมอะไรเหรอ และนี่คือความสุขเมื่อคุณเปิดตู้เย็นปิดด้าน หิวจัง เฮ้ยทำไมเปิดไม่ออกอ่ะอุ้ย อ้าวเราเปิดผิดด้านดีกว่าต้องเปิดด้านนี้ เออ และนี่คือความสุขที่ตอนที่คุณปวดมากและเพื่อนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ อ้ายปวดจริงๆประตูล็อกอีกแล้วเนี่ย ทำไงดีวะมีคนอยู่ด้วยไฟก็เปิด ล็อกจริงๆดิ อะไรเหรียญบาทช่วยได้นี่ไงเหรียญบาทแทงเข้าไปเลย เฮ้ยจะอะไรนะเมื่อกี้นั่นใครอ่ะฮะกำลังปวดพอดี ไม่สนใจขี้ต่อดีกว่า เปิดเข้าไปเลยอี อย่าเข้ามาฉันขี้อยู่ ขอโทษครับขอโทษครับ และนี่คือความสุขของคุณเมื่อวันที่อากาศร้อนและคุณรู้สึกแดดเผา ไปเดินข้างนอกกันดีกว่าเออ แสงแดดจ้าดีนะ โอ้ยร้อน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  และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณกำลังเล่นไล่จับเฮ้ยอย่าตามฉันมานะฉันก็อย่าตามฉันมา ดูดิมันอยู่ไหนวะ ฉันจะฆ่าแก มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ นี่ เฮ้เป็นไงบ้างเพื่อน มาดูภาพช้ากันนะครับ กิ้ง และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณกำลังเล่นซ่อนแอบ แอบตรงนี้ก็ไม่น่าจะไม่มีใครเห็นนะ นั่งแอบตรงนี้เลย ไม่มีใครเห็นหรอก เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ เออ อยู่ตรงนี้ไหมนะ สงสัยจะแอบในพุ่มไม้แน่ๆเลย ที่นี่ก็ไม่มีด้วย รู้แล้วอยู่ไหน ต้องอยู่ในโรงรถแน่เลย ไปดีกว่า แอบตรงนี้มันน่าจะมา เป็นดีกว่า อยู่ไหนวะ เจอแล้ว โอ้ เป็นอีกแล้วเนี่ย ไอเป็นอีกแล้วน่าเบื่อที่สุดเลย และนี่คือความรู้สึกที่เวลาคุณอยากกินน้ำแล้วไม่มีแก้ว อยู่น้ำจัง ไม่แก้วอ่ะ ไม่มีแก้ว โอ้ แล้วก็เกนไปเลย อ๋อ จบแล้วครับ